สวัสดีจ้า อ่ะมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่องสแตมสกาย Channel จ้า มื้อนี้จะพาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดลูกป้อนเด้อจ้า ลูกป้อนหนูนาจ้ามื้อนี้ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ จ้า ตามสแตมเข้าไปเลยจ้า เข้าไปลูก
ไม่ไม่เห็น
มาทางนี้ก่อนลูก จ้า มาเบิ่งเลยจ้า วิธีป้อนก็ง่ายๆได้อจ้า เพราะว่าอันนี้มันได้หลายมือแล้วจ้า ปกติสิบห้ามือก็ออกยานมได้แล้วจ้า ยานมแล้วก็มาเฮ็ดลูกป้อนได้แล้วจ้า นมก็เป็นนมวัวแดงนี่แหละจ้า รสจืดรสหวานก็ป้อนได้จ้า แต่ก็ป้อนบ่หลายก็ป้อนทีละตัวจ้ะป้อนทีละตัว
ให้ตัวนี้หายไป
นี่จ้ะแล้วก็สลิงซีเข้าไปจั่งซี้กินบ่หลายค่ะ กินน้อยๆ
อืมสวัสดีค่ะ
ชุดนี้มีห้าตัวจ้ะชุดนี้
ไม่ไปแล้วจ้าหนูอุ้ยกัดแม่แม่มันไม่ได้กล้ากลัวหรอมันน่ารักใช่ไหม
อะไรน่ารัก
ไม่หนู
ครับทำดีๆถ้าใส่ถุงมือก็จะไม่ค่อยถนัดเด้อค่ะ ก็ขอจับมือจับเลย
แม่เสร็จแล้วเหรอ
เพราะว่ามันจะได้กินดีกว่ากัน ถนัดกว่ากันจ้ะ อันนี้เมื่อนตาเราด้วยจ้ะนี่ ปกติสิบห้ามือก็ออกมาป้อนได้แล้ว
อืม พี่ปีดีเว้ย
จ้าสิบเอ็ดตัว
นี่มีแต่ปลอดภัยจะไปไหน จะไปไหนรอด้วยค่ะรอแม่ด้วยรอแม่ด้วยไปตรงนี้ แล้วทำไมหนู แม่หนูมันกินหญ้าด้วย
ครับให้มันกินไปเลย ตัวเล็ก มันกินอิ่มแล้วลูกมันอิ่มแล้ว ไหนตัวนี้กินหรือยัง
กินแล้ว
แต่ว่ามันกินหรือยังนี่
ฮะ
ไงตัวนี้ยังไม่กินเลย
เออ ไม่ไม่กัดหรอกแต่ไม่อยากกัดเลย
จ้า ง่ายๆคือป้อนกับนี่สำเนียจ้าป้อนกลับไปกลับมาอยู่ละ
นี่น่ากลัว นี่มากันจับ อุ้ย
อะไร
จักรจี หางมันจักรจีเต็ม ก็มันออกหายไปใส่นะแม่
ฮะ
หนูจูจูตรงนี้มันหายไปไหน
เอ้า มันก็เอาไปพ่อเอาไปผสมพันธุ์แล้ว
ฮะ
เนี่ยดูตรงนี้
ไหน แม่
อัน
อืม
ตัวนี้
อันนี้ที่หนูได้จ้า
<laughs> มันจะถูกไหมนี่อ่ะดูให้แม่ อันนี้เป็นเป็นอันนี้ใหญ่ขึ้นมาจากน้อยแล้วจ้ะนี่อันนี้อยืนร่วมกันเอาวันนี้เอาวันนี้แล้ว
แม่แม่ตรงนี้แม่ มันก็ซื้อบาทอีกแล้ว แม่กับแม่ป้า
ตัวนี้พ่อเนี่ยพ่อเดือนแล้วจ้ะนี่ตัวนี้ แต่ว่าให้กินนุ่มใส่ล่างน้ำแล้วจ้ะ
โอ้ย มันหนักที่สุด
จ้าเป็นไงจ้าไปเบิ่งวิธีเฮ็ดลูกป้อนมาแล้ว อ่าหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเด้อค่ะ วิธีป้อนป้อนจั่งใดแล้วก็เอาออกจากแม่หย่านมนี่จักมื้อจั่งซี้นะค่ะค่อยจะเฮ็ดได้ค่อยจะป้อนได้ค่ะง่ายๆค่ะเฮ็ดง่ายๆบ่ยุ่งยากค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับคนเข้ามาเบิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ